ครับ สไลด์ที่5นะเรามาดูตัวอย่างที่ 2.1.1 การประกาศตัวแปรและตั้งค่าเริ่มต้นนะครับ เรายังใช้ภาษา C และ C++ เป็น ต้นแบบในการเรียนรู้นะครับ ภาษาเหล่านี้จำเป็นต้องประกาศชนิดของตัวแปร นะครับนำหน้านะชนิดของตัวแปรที่เราได้พูดไปแล้วนะครับก็คือ character unsigned short unsigned int นะครับแล้วก็ float เป็นต้น นะครับ มาดูนะครับว่าถ้าตัวที่เราเข้าใจง่ายที่สุดก่อนก็คือเราจะเข้า เรียงลำดับแบบนี้ก็คือตัวแปรชนิด float นะครับเราตั้งชื่อว่าตัวแปร a นะครับนี่คือชื่อ นะเท่ากับ 42.0 นะครับในขณะที่ตัวแปรถัดมาชื่อว่าตัวแปร z มีค่าเท่ากับ 42 เพราะเป็นเลขจำนวนเต็ม ตัวแปรต่อมาชื่อว่าตัวแปร y นะครับ มีค่าเท่ากับ 42 เหมือนกัน นะครับ เพราะเป็นเลขจำนวนเต็ม นะครับ ที่ short กว่าเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูนะครับต่อมาเราประกาศตัวแปร x เท่ากับ ตัวอักษรดาว นะครับตัวนี้เป็นแค่การเปิดแล้วก็การปิด นะตัวข้อมูลที่แท้จริงคือ ตัวอักษรดาวนะครับ คราวนี้ผมจะอธิบายละว่า x ตัวแปร x ตัวนี้เก็บเลขอะไรครับ มันไม่ได้เก็บตัวอักษรแต่มันเก็บเลขฐาน 2นะครับเป็นเลขจำนวนเต็มฐาน2นะ เป็นเลข 2a แล้วมันเป็นฐาน2ได้อย่างไรก็เพราะว่าในภาษา C C++ นั้นเขา อนุญาตให้นำหน้าด้วยตัว อักษร2ตัวก็คือ 0x แทนเลขอะไรครับแทนเลขฐาน 16 นะครับแทนที่เราจะเขียนเลขฐาน2ยาวๆ8บิต เราก็ย่อมันให้เหลือ 2a ก็คือ2ตัวอักษร นะครับ2ก็คือ 0 0 1 0 a ก็คืออะไรครับ a ถ้าเราเรียนเลขฐาน16มาแล้วเราก็จะรู้ว่า a ก็คือ10ฐาน10 a ฐาน16ก็จะเท่ากับ10ฐาน10 b ฐาน16ก็จะเท่ากับ11ฐาน10นะ10ฐาน10เท่ากับเท่าไหร่ฐาน2ครับเท่ากับ8บวก2ก็จะเท่ากับ1010ฐาน2เห็นไหมครับว่า เราเขียนย่อ ได้อย่างรวดเร็วมากกว่าเขียนเป็นเลขฐาน2เราย่อด้วยอะไรเราย่อด้วยเลขฐาน16นะครับ โอเค ต่อมาตัวแปร y นะครับในคอมพิวเตอร์จริงๆจะเก็บเลขอะไรครับ ในคอมพิวเตอร์จริงๆจะเก็บเลข 002A นะครับยาวทั้งหมด 16 บิต นะ เห็นไหมครับว่า 2A ยังเหมือนเดิม นะครับ 2A ทางขวาสุดยังเหมือนเดิม นะต่อมาตัวแปร z ก็ลักษณะเดียวกันยาว 32 บิต นะครับเราก็ยืด จากเดิม 16 บิตทางขวา ยืดออกไปทางซ้าย ก็เพิ่ม0เข้าไป นะครับก็เหมือนเลขฐาน 10 ที่เราเรียนมาแล้วก็คือ เราบอกว่าเรามีเงิน 10 บาท นะครับเรามีเงิน 10 บาทเราเติม0เข้าไปข้างหน้า เงินเราเพิ่มขึ้นไหมครับไม่เพิ่มขึ้นเพราะเราเติม0เข้าไป ใช่ไหมเราเติม0เข้าไปอีกกี่ลูกก็ยังมีเงินแค่10 บาท นะครับนี่คือหลักการที่ เติม0เข้าไปค่าก็ยังเท่าเดิม นะครับ ต่อมาตัวแปรตัวสุดท้ายคือตัวแปร float ชื่อว่า a นะครับตัวแปรชนิด float ชื่อว่า a นะ ทำไม ไม่เป็นเลข 2a แล้วล่ะ ทำไมไม่มีเลข 2a แล้วล่ะก็เพราะว่าเขาอาศัยการตีความแบบอื่น นะครับเขาอาศัยการตีความแบบอื่น นะครับทำให้มองเห็นเป็นตัวเลข 42.0 นะทำให้คอมพิวเตอร์ นะครับอันนี้คือ human ฝั่งซ้ายคือ human ฝั่งขวาคือ คอมพิวเตอร์หรือ hardware และ software นะครับ hardware เก็บ 42280000 ฐาน 16 นะครับซอฟต์แวร์ตีความ ว่าเลขตัวนี้คือ 42.0 นะครับ ซอฟต์แวร์ตีความว่าเป็น 42.0 นะครับทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ช่วยกันทำงาน นะครับเดี๋ยวผมจะ อธิบายเพิ่มเติมในภายหลังว่ามันตีความอย่างนี้ได้ยังไงนะครับ เรามาดูนะครับใน หน่วยความจำของเรา นะครับหน่วยความจำของเราผมต้องบอกว่าให้เรามองเขาเป็นอะไรครับมองเขาเป็นคอนโดมิเนียม นะคอนโดมิเนียม เป็นตึกสูงละฟ้า นะครับตึกนี้เริ่มต้นด้วยชั้นหมายเลขอะไรครับ 0x00 นะ เราเรียกชั้นนี้ว่าชั้นที่0นะครับ แล้วเราก็เพิ่มไปชั้นที่ 04 นะ 08 นะครับโทษจริงๆตรงนี้เรายังเร็วเกินไป เราไม่ควรจะบอกว่าเป็น 04 08 เราควรจะบอกว่าเป็น 01 02 ขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงตรงนี้เป็นชั้น 50 นะครับ ก่อนที่จะเป็นชั้น 50 ให้ดูดีๆนะครับ ว่าเลขตรงนี้เป็นเลขฐาน 16 เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปนะครับ ให้เห็นชัดขึ้น เห็นไหมครับว่าเรานำหน้าด้วย 0x นะครับงั้นตรงนี้คือเลขฐาน 16 งั้นชั้นก่อนหน้า 50 ก็คือต้องเป็น 4F นะครับ แล้ว F มาจากไหน F ก็มาจากการนับเลขฐาน 16 นะครับ F เล็กหรือ F ใหญ่ฐาน 16 ก็คือ 15 ฐาน 10 นะครับงั้นเราต้องหัดนับเลขฐาน 16 ไหมครับ จริงๆแล้วมันอยู่ในเลขฐาน 10 ที่พวกคุณเรียนมานั่นแหละ ก็คือ 0 1 2 จนถึง 9 นะ ทั้งหมดมีตัวเลขทั้งหมดกี่แบบครับ 10 แบบ 10 แบบเพราะเราเป็นเลขฐาน 10 นะ เอาใหม่ พอเป็นเลขฐาน 16 ง่ายเหมือนเดิมก็คือ 0 จนถึง 9 เพิ่มอะไรเข้าไป เพิ่ม A เพิ่ม B เพิ่ม C เพิ่ม D เพิ่ม E เพิ่ม F รวมแล้วทั้งหมดกี่แบบครับ 1 2 3 4 5 6 จากเดิม 10 บวก 6 เป็น 16 แบบนะครับ ก็คือเลขฐาน 16 นะครับ โอเคนะครับ ดูนะครับงั้นตัวแปร x จะเริ่มต้นที่หมายเลขชั้นของหน่วยความจำอะไรก็ได้ ในรูปนี้เราให้เริ่มต้นที่หมายเลข 50 ฐาน 16 นะครับ ผมเรียกเลข 50 นะครับ ผมไม่เรียก 50 เพราะว่ามันไม่ใช่เลขฐาน 10 มันเป็นเลขฐาน 16 50 ฐาน 16 นะครับ x ก็คืออะไรครับ 0x ฐาน 0x 2a เห็นไหมครับ ก็คือที่ผมอธิบายไปแล้วก็คือ 2 แล้วก็ a ตรงนี้ 2a เพราะฉะนั้นในหน่วยความจำเขาก็จะเก็บ 2 แล้วก็ a ไหมคำตอบก็คือไม่ใช่ เขาจะเก็บ 0 0 1 0 1 0 1 0 นะครับ นี่คือความเป็นจริงนะนี่คือของจริงๆในฮาร์ดแวร์นะครับ ผมย่อว่า HW นะต่อมาตัวแปร y นะครับ เก็บหมายเลข 002A นะครับ 00 ตรงนี้อยู่ไบต์ที่สูงกว่า 2A อยู่ไบต์ที่ต่ำกว่านะครับ มาดูนะครับไบต์ที่สูงกว่าคือคอนโดมิเนียมชั้นที่ 52 นะคอนโดมิเนียมชั้นที่ 52 ฐาน 16 ไบต์ที่ต่ำกว่าคือคอนโดมิเนียมชั้นที่ 51 ฐาน 16 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ 0 0 2 A นะครับ ในความเป็นจริงก็คือตัวเลขเหล่านี้ นะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เรียกให้ยาว นะครับทำนองเดียวกันตัวแปร z ใช้พื้นที่ทั้งหมด 4 ไบต์ นะเพราะตรงนี้คือ1ไบต์ตรงนี้อีก1ไบต์ตรงนี้อีก1ไบต์ตรงนี้อีก1ไบต์รวมแล้วทั้งหมด4ไบต์เพราะฉะนั้นจะกินพื้นที่จากชั้นหมายเลข 56 55 54 53 นะครับ 56 ก็จะเก็บ 00 00 00 2A นะครับ นี่ก็คือการเก็บข้อมูลที่แท้จริงของคอมพิวเตอร์นะครับเขาไม่ละศูนย์ข้างหน้าทิ้งนะครับเขาไม่ละศูนย์ข้างหน้าทิ้งนะครับเพราะว่าเราประกาศเขามาเป็นชนิดอะไรครับ unsigned int unsigned int ต้องการพื้นที่ 32 บิต นะครับรวมแล้วตรงนี้คือ 32 บิต ตรงนี้คือพื้นที่ 16 บิต ตรงนี้คือพื้นที่ 8 บิต โอเคไหมครับตัวแปรตัวสุดท้ายคือตัวแปร a นะครับก็จะเก็บเลขอะไรครับ 42280000ก็จะกินพื้นที่จากชั้นหมายเลข 5A 59 58 57 นะครับตรงนี้ก็คือเลข 4 ตรงนี้ก็คือเลข 2 ตรงนี้ก็คือเลข 2 ตรงนี้ก็คือเลข 8 เห็นไหมครับ1000คือ 8 แล้วก็ 0000 นะครับนี่ก็คือ ลักษณะของการ ประกาศตัวแปรและการใช้พื้นที่ในหน่วยความจำเพื่อเก็บค่าเริ่มต้นของตัวแปร นะครับย้ำอีกทีนะครับเพื่อเก็บค่าเริ่มต้นของตัวแปร นะ